โอเค สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะกลับมาคุยกันเรื่อง อาการขับขี่อีกครั้งนะครับ อ่า หลายคนก็ถามผมว่าทำยังไงดีพี่เข้าโค้งแล้วมันไม่เนียนเลยนะครับ อ่า มันก็มีปัจจัยหลาย ๆ อย่างนะครับ ก็เราพูดถึงเรื่องลายนะครับ เราพูดถึงเรื่องการมองโค้งไปละถนนสาธารณะนะถนนถนน อ่า อันนี้ถนนอย่างเดียวเลยนะ อ่า ลายนะครับ การมองนะครับ แล้วก็เกียร์ ก็แต่รถแต่ละคันมันก็แตกต่างกันไปนะครับ แล้วก็ท่าทางการขับของเราด้วยนะครับ ถ้าเกิดเราจัดท่าทางไม่ดีนะครับ เราเขาเรียกอะไรอะทดการเอียงของรถ ไม่ได้รถเอียงมากเกินไป มันก็จะทำให้เราแบบ ควบคุมรถลำบากอะอืม จังหวะที่มันเอียงมากๆมันควบคุมอะไรมากไม่ได้ มันเอียงอยู่นึกออกปะเออ บางทีมันเอียงมากเกินไป มันก็วก วกวงแคบเกินไปอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ อ่า ทีนี้เนี่ย เรื่องที่หลายๆคนมักจะมองข้ามนะครับ อืม เราไปคิดเรื่องอะไรเรื่องโอ้จัดท่าจัดท่ายังไง เอาเข่าลงหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับอ่า จะ lean in lean out lean ยังไงนะครับ มองแล้วก็ตาม พลาดตรงไหนพลาดตรงคันเร่ง อ่า หลายคนเนี่ยจะเข้าโค้งเป็นไง ปิดคันเร่งหมด แล้วเกิด engine brake อย่างแรงปุ๊บ อ่ารถกระชาก กระชากหยุด อ่า พอกระชากหยุดเป็นไง รถมันไม่ไป เปิดคันเร่งต่อ แต่เปิดเยอะเกินไปเป็นไง ปึ้ง กระชากไปข้างหน้าอีก อ่า ทีนี้เนี่ย เราควรจะทำยังไง อืม การใช้คันเร่งเนี่ย จริง ๆ แล้วเนี่ย เราควรจะเปิดปิดคันเร่งแบบค่อยๆเปิดค่อยๆปิดคันเร่งนะครับ อ่า คือคันเร่งเนี่ยมันไม่ใช่สวิตช์แบบเปิดปิดอะ ไม่ใช่ on off อะมันเป็นแบบค่อยๆ เหมือนคุณเคยเห็นสวิตช์หรี่ไฟไหมไฟหรี่อะที่มันค่อยๆเปิดค่อยๆปิดอะด้วยการที่เราหมุนเอาอะ คันเร่งก็เป็นแบบนั้นแหละนะครับ อืม ก็คือว่าเวลาเราเข้าโค้งไปเนี่ย นะครับ ถ้าเกิดเราปิดคันเร่งหมดเลยเนี่ยรถมันไม่วิ่ง มันเกิด engine brake มันก็จะช้าลงไปเรื่อยๆนึกออกปะถ้าเกิดโค้งมันเปิดเนี่ย มันก็ทำให้รถวกเข้ามาแล้วก็นิ่งนึกออกปะเพราะมันไม่วิ่งต่อ มันเกิด engine brake คุณไม่เติมคันเร่งอ่ะ คุณก็ออกโค้งไม่ได้นึกออกปะเออคุณปิดคันเร่งแล้วก็เปิดคันเร่งช้าเกินไปนะครับ ในที่หมายความว่าโค้งมันหมดแล้วอะแต่คุณยังไม่เปิดคันเร่งเลยนะครับ จังหวะเปิดคันเร่งไม่สัมพันธ์กับโค้ง อ่า เพราะว่าเปิดปิดกระทันหันเกินไปอย่างเงี้ย คุณปิดคันเร่งปุ๊บ โค้งหมดแล้วแต่คุณไม่เปิดคันเร่งเป็นไง มันก็ไหล อ่า อย่างนี้เป็นต้นนะครับ สมมุติโค้งข้างหน้าไหมโค้งซ้ายปุ๊บ ผมก็เลี้ยวคันเร่งไปเรื่อยๆ ไม่ได้ปิดจนไม่สูนะผมเลี้ยงไว้นิดนึงให้รถมันวิ่งนะครับตามองศาโค้งอ่าแล้วเราเปิดคันเร่งออกโค้งเดี๋ยวคุณดูนะโค้งขวา engine brake engine brake engine brake trail brake วูเปิดคันเร่งออกไปนะครับ ค่อยๆแบบเลี้ยงนิดนึงนะครับตอนที่มันจะเปิดคันเร่งออกโค้งเลี้ยงไว้นิดนึงคาไว้นิดนึงแล้วก็เปิดออกไปนี่คือโค้งหักศอกนะครับอืมถ้าเกิดเป็นโค้งยาวๆอ่ะ เราก็เลี้ยงไว้นิดนึงให้รถมันวิ่งอย่าปิดหมดเลยเพื่อเอา engine brake แล้วแบบรถมันไม่วิ่งนะครับ ถ้าเกิดคุณปิดหมดเลยเอา engine brake เนี่ยมันเป็นไงมันยึกยักยึกยักชะงักไปมานะครับอ่าเราปิดมากเกินไปมันเป็นไง มันก็ ไม่ไปสมมุติว่าคุณปึ้งปึ้ง engine brake ปู แล้วก็เปิดทีมันก็ชากเห็นปะอ่า เราต้องรู้ว่าจังหวะไหนควรเปิดคันเร่งจังไหนควรจังหวะไหนควรปิดคันเร่งนะครับ อ่าแล้วก็ ถ้าเกิดว่า engine brake มันหนักเกินไปนะครับเรามีสองทางเลือกก็คือ tail clutch อ่า ก็คือว่าซับแรง engine brake ไว้สักหน่อยแล้วก็เปิดคันหรือว่านะครับหรือว่าเราเลี้ยงคันเร่งไปนิดนึงนะครับอืม มันอยู่ที่มือเรานี่แหละควบคุมนะครับ สมมุตินะหลายคนเนี่ยชอบลากเกียร์ต่ำ เดี๋ยวตรงนี้เป็นบ้านคนผมจะไม่ลากเกียร์ต่ำนะผมออกไปข้างนอกนู่นก่อน ออกไปตรงที่มันไกลๆตรงนี้มันเป็นฟาร์มก่อนเดี๋ยวผมจะลากเกียร์ต่ำแล้วจะแสดงให้ดูว่าการที่เราเปิดปิดคันเร่งกระทันหันเนี่ย โดยที่ไม่ค่อยๆคืนไม่ค่อยๆเปิดเนี่ย มาทำให้รถกระชากยังไงนะครับโดยเฉพาะรถตัวพันกับรถที่ มีช่วงชักยาวๆนะครับโอ้โหหัวทิ่มเลยคุณ สี่สูบเนี่ย ช่วงชักมันยังไม่ยาวเท่าไหร่นะครับอืม เอานะ อ่าเกียร์สองแล้วกัน ปิดคันเร่งเลยวุบ โอ้ แล้วเราก็ไม่เติมไม่เติมเลยเออกระชากออกไปอ่า ข้างหน้านะหักศอกขวาหักศอกซ้ายหักศอกซ้ายปิดวึ้ง ไม่เปิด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 เปิดปื้อกระชากออกไป เนี่ยถ้าอันนี้คือเปิดปิดเปิดปิดไม่ค่อยๆคืนไม่ค่อยๆเปิดมันเป็นอย่างเงี้ย อ่าแล้วเราก็แบบวุ่นวายกับเบรกกับอะไรเยอะแยะแต่แป๊ะไก่หมดเลยนะครับมันต้องค่อยๆทำนะครับอ่า การขับมอเตอร์ไซค์เนี่ยเราไม่ชอบการฉุดกระชากลากถูไม่ชอบความเกรี้ยวกราดเราไม่ชอบการกระทำการกระทำกระทันหันนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูว่าเราควรจะทำยังไงนะครับ ผมจะขับไม่เร็วมากละกันโซนที่แปดสิบใช่ไหมผมก็จะขับประมาณอ่าแปดสิบนิดนึงอะไรอย่างนี้นะครับจะให้ดูว่ามันเป็นยังไง อ่าข้างหน้ามีรถแซงได้ไหมโอ้เส้นทึบ เส้นทึบแซงได้ไหม อ่าขอแซงแล้วกัน โอ้ติดไปหน่อยไวไปนิดอ่า อ่าเกียร์สองนะเกียร์สองลากเกียร์สองหนักๆเลยอ่ะเกียร์ต่ำเกียร์ต่ำข้างหน้าโค้งซ้ายนะครับคืนคันเร่ง tail brake นิดนึงแล้วก็เปิดออกไปนะครับ อันนี้ไม่คืนนะไม่คืนนะครับไม่คืนเอา engine brake โค้งเปิดแบบนี้ก็คาคันเร่งไว้นิดนึงครับไม่ต้องเปิดมากคาคันเร่งไว้นะครับ ให้รถมันวิ่งนะครับ อ่า อยู่ข้างหน้าโค้งเปิดสบายเลยเราคาคันเร่งไว้ยังไม่ต้องคืนก็ได้เราเลือกลายที่เหมาะสมอะกว้างๆหน่อยนะครับ อ่าวิ่งสบายๆหน่อยไม่ต้องคืนคันเร่งไปต่อเรื่อยๆเลย ผมคาไว้ตลอดเนี่ยคาไว้คาไว้คาไว้นะครับ ข้างหน้าเราไม่ค่อยเห็นใช่ไหมอ่าคือนิดนึง เอา engine brake นิดนึงแล้วก็เปิดคันเร่งไปต่อข้างหน้าไม่เห็นลงเนินลงเนินคือนิดนึง อ่าไม่เห็นคือนิดนึง แล้วค่อยๆเปิดค่อยๆเปิดตามทางออกโค้งเห็นทางออกโค้งแล้วเปิดเยอะๆอ่าเปิดเยอะๆไม่ได้เปิดทีเดียวหมดเลยนะค่อยๆเปิดนะครับ ค่อยๆแบบปื๊ดออกมานิดนึงนะครับ ค่อยๆบิดข้อมือนะครับ รถโดยเฉพาะช่วงชักยาวๆรถคันใหญ่ๆบิ๊กไบค์ไม่ชอบการเปิดคันเร่งทีเดียวหมด นะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไอการที่เปิดทีเดียวหมดเนี่ยมันไม่ใช่ความนุ่มนวลนึกออกปะ มันเป็นความฉุดกระชากลากถูเป็นความเกรี้ยวกราดรถไม่ชอบรถมันจะแบบมันก็จะเกรี้ยวกราดตามอ่ะมันก็จะกระชาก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 นะครับ อืม เขาเรียกว่า ศัพท์เทคนิคของพวกนักแข่งนะครับเขาเรียกว่า slow hand นะครับนุ่มนวลแต่ไวหมายความว่าเราค่อยๆเปิด ค่อยๆเปิดค่อยๆเปิดแต่ไวนึกออกปะเราไม่ได้หักหมดเลยเราค่อยๆเปิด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 เปิดแต่ไวนึกออกปะ เราไม่ใช่แบบเออเออค่อยๆเปิดแบบนี้เราค่อยๆเปิด แต่ไวนึกออกปะ คือนุ่มนวลแต่ไวเอางี้ดีกว่าเราไม่แบบหักเลยไม่ได้หักหมดเลยนะครับ อ่าคราวนี้ขาขึ้นมั่ง บางทีเนี่ยโค้งมันเปิดเราไม่ต้องเบรกเลยก็ได้นะครับเราคืนคันเร่งนิดนึงเอา engine brake นิดนึงนะครับ อ่าแล้วรถมันจะควบคุมง่ายขึ้นอย่างขึ้นเนินนะ ขึ้นเนินปุ๊บเราชิดด้านนอกคือนิดนึงคาคันเร่งนิดนึงคาคันเร่งนะ เปิดออกไป นะครับ ขึ้นเกียร์ขึ้นเกียร์ ข้างหน้าลงเนินเราไม่เห็นใช่ไหมเราก็ตกเกียร์ลงนิดนึง เอา engine brake คืนคันเร่งนิดนึง ไม่คืนหมดนะคืนนิดนึงแล้วก็เปิดออกไป ไม่เห็นลงเนินคืนนิดนึงเห็นแล้วเปิดคันเร่งนะครับ ลงเนินไม่เห็นใช่ไหมคืนนิดนึง แล้วก็เปิดออกไปนะครับ โอ้คราวนี้เห็นไกลเลยเติมเลยไม่คืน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 เติมนะครับ ข้างหน้าไม่เห็นลงเนินคืนนิดนึงคืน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 ค่อยๆคืนแล้วก็เติมออกไปถ้าเราเห็นทางออกข้างหน้านะครับ เห็นทางออกเป็นไงไม่คืนคาไว้คาไว้มองไกลมองไกล ไปต่อนะครับ ไม่เห็นคืนนิดนึงคืนนิดนึงคืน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 ค่อยๆเปิดค่อยๆเปิดออกไปนะครับ อ่า ขยักนิดนึงขยักนิดนึงโค้งขวา มองไกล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  เปิดออกไป คุณจะเห็นว่าผม ขยับน้อยมากเลยคันเร่งอ่ะ นะครับ เพราะว่าอะไรรถมันไม่อยากกระชาก รถกระชากมันเสียการควบคุมถ้าเกิดเราเปิดคันเร่งนิ่มๆอ่ะรถมันควบคุมง่ายง่าย บวกกับการที่เรามองไกลเนี่ยเรามองว่าเอ้ยมันมีทางไปอ่าเราเปิดคันเร่งรอเลยไม่ต้องคืนเปิดไว้มันไปได้เรามองเห็นนะครับ มองไม่เห็นเป็นไงลงเนินโค้งลัดตาคืนคันเร่งเอา engine brake อ่าเนียนๆเลยอย่างเงี้ย มองไม่เห็นใช่ไหมคืน มีทางไปต่อก็คอคันเร่งแล้วค่อยๆเปิดออกไปอ่า ครับ ซ้ายไม่เห็นใช่ไหมมาถึงปุ๊บคืนคันเร่งอ่าเร็วไป tail brake นิดนึงนะครับค่อยๆปล่อยเบรกเติมคันเร่งออกไป อ่า อันนี้กว้างเลยกว้างเลยแต่โค้งมันหักไงเรามองเห็นแต่โค้งมันหักไงอ่าเบรกถอนเกียร์ถอนเกียร์ คอคันเร่งไว้คอคันเร่งไว้ แล้วก็เปิดออกไป นะครับ ลงเกียร์ต่ำนิดหน่อยเมื่อกี้เกียร์หนึ่งนึกว่าเกียร์สอง ลงแถมไปเกียร์หนึ่ง ลงเนินนะครับ เบรกนิดนึงแล้วก็เปิดคันเร่งออกไป เบรกเนี่ยเราจะใช้ เบรกหน้าหรือเบรกหลังก็ได้นะครับถ้าเกิดเราอยู่ในสถานการณ์ที่แบบว่าเราอยากจะแต่งทิศทางรถนิดนึงอะไรอย่างนี้นะครับอ่า แต่ถ้าจะเบรกเอาหยุดอะเอาชะลอความเร็วอะ เบรกหน้า นะครับอืม ถ้าจะแต่งเนี่ยเบรกหลังได้นะครับอย่างสมมติมาเร็ว จะเข้าตรงนี้แตะเบรกหลังนิดนึงแต่งให้หน้ามันบุกเข้ามาได้นะครับ เช่นเดียวกันเวลาเราวนกลวยเนี่ยเราอยากจะ เขาเรียกอะไรอ่ะ ให้หน้ามันจิกซ้ายจิกขวาอะไรเงี้ยแต่เราจะเบรกหน้าเนี่ยบางทีมัน jackknife ก็คือว่า คอมันหัก นึกออกไหมคอมันหักแล้วรถมันหน้าทิ่มเราก็แตะเบรกหลังเบรกหลังเนี่ยนี่ก็แตะเบรกหลังเบรกหลังแล้วก็เติมคันเร่งไปด้วย ไอ้เบรกหลังเนี่ย มันจับล้อหลังนึกออกปะแล้วบางทีเราเติมคันเร่งเนี่ย บางทีเนี่ยล้อหลังมันหมุนเร็วเกินไปมันมีความกระชากเราแตะเบรกหลังเพื่ออะไรเพื่อที่ ควบคุมล้อหลังไม่ให้กระชากเกินไปนะ มันมีประโยชน์การใช้งานของมันอยู่เราต้องรู้จัก ใช้ให้เป็นประโยชน์นะครับอืมสำหรับวันนี้เราก็มาคุยกันเรื่อง การควบคุมแฮนด์รถ กับคันเร่งนะครับอืมใครมีอะไรสงสัยนะครับอยากจะซักถามถามได้ในคอมเมนต์ด้านล่างนะครับอืมหรือว่าเข้าไปถามใน Facebook ก็ได้นะครับ หรือว่า หรือว่า ไม่เอาดีกว่าไม่ต้องโทรมาถามไม่ต้อง <laughs> บางทีเวลาไม่ตรงกันนะครับบางทีผมหลับแล้ว เอาพอหอมปากหอมคอแล้วกันนะครับคอมเมนต์ด้านล่างหรือว่าแชทเข้ามาใน Facebook เข้ามาถามได้เพจ iCoffee นะครับสำหรับอาทิตย์นี้ก็ เอาอะไรมาฝากประมาณนี้นะครับแล้วยังไงมีอะไรสงสัยถามกันมาแล้วผมจะมาคุยกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับสวัสดีครับโช